เลี้ยงลูกให้ฉลาดเสริมได้ด้วยศาสตร์ฮวงจุ้ย ในวิชาฮวงจุ้ยนะครับ มันจะมีเทคนิคมากมายเลยนะครับ ที่ช่วยเสริมให้ลูกหลานของคุณเนี่ยมีสติปัญญาที่ฉลาด คิดอะไรเป็นระบบ เรียนได้เก่งเรียนรู้เร็วได้ด้วย ซึ่งในเทคนิคฮวงจุ้ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำไปใช้กับบ้านทุกหลังได้ด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำโดยในทางฮวงจุ้ยนะครับ ความฉลาดของใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกเองตัวท่านเองหรือคนในบ้านหรือใครก็ตามนะครับ มันคือธาตุไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถนะครับให้ลูกของท่านนะครับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธาตุไม้ได้ ก็จะสามารถส่งเสริมให้ลูกของท่านนั้นมีสติปัญญาที่ฉลาดหัวไวได้นั่นเอง ยกตัวอย่างด้วยอาจารย์ผมท่านหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมมีลูกสาวอยู่นะครับ และท่านก็รู้ดี มีมุมไหนของบ้านที่เป็นมุมธาตุไม้ เป็นมุมที่ส่งเสริมให้เกิดสติปัญญานะครับ ท่านก็ให้ลูกสาวของท่านไปอยู่ที่มุมนั้นทุกวันนะครับ ผลก็คือลูกสาวของท่านเนี้ยได้อันดับหนึ่งอยู่ตลอดเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของห้องเกรดสูงอยู่ตลอด ตั้งแต่เด็กจนโตเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้คำถามก็คือธาตุไม้ที่ว่านี้ต้องทำอย่างไรนะครับ ผมมีวิธีแนะนำมาให้นะครับ บ้านทุกหลังนะครับ จะมีทิศที่เป็นธาตุไม้และเป็นธาตุไม้ที่ดีกับเรื่องปัญญาเป็นพิเศษ นั่นคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับ ท่านสามารถเอามือถือของท่านเปิดยืนอยู่กลางบ้านดูได้ว่าทิศไหนเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศนั้นคือทิศที่เป็นทิศปัญญานั่นเอง เราสามารถพาลูกหลานของท่านนะครับ ให้ไปเรียนหนังสือตรงนั้น อ่านหนังสือตรงนั้น ใช้ชีวิตตรงนั้นได้จะดีมาก หากเป็นจุดที่ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับ อย่างน้อยให้แวะเวียนไปทุกวันวันละ สองสาม ครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะทิศตรงนั้นจะเป็นทิศที่ทำให้สมองของลูกนั้นเข้าสู่ภาวะที่เป็นสมาธินะครับ และมีความคิดความอ่านได้อย่างฉลาดเฉลียวมากขึ้นด้วยนั่นเอง อันนี้เป็นเพียงเทคนิคง่ายๆเท่านั้นนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ นอกเหนือจากนี้มีอีกเทคนิคหนึ่ง นั่นก็คือให้คุณหาต้นไม้จริงนะครับ ที่งอกเงยได้ไปตั้งไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งการเอาต้นไม้ไปตั้งทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี้ยก็จะเป็นการเสริมให้พลังของธาตุไม้ในบ้านคุณแข็งแรงยิ่งขึ้น คนในบ้านทุกคนก็จะได้รับพลังงานธาตุไม้จากความฉลาดตรงนี้ และก็จะมีสติปัญญาที่ดีเรียนเก่งทุกคนแน่นอนครับ